นะ ปะเตอปะเตอ นี่ นี่ ตัว โอ้ โอ้ เหรอ อาย ต่อไป
จอดในบ้านเลยลูก
มะม่วง น้ำปลากะปิ ดาแดง น้ำปลาหวาน มะหลอด นี่เลย เอาเก็บนี่ออก
รอ
เรามาชิมอันนี้ก่อน น้ำปลาหวาน ตามด้วยมะหลอด
ถ่ายให้ลูกไปพอแล้ว
หาประวันดู ว่ามันแซ่บขนาดนั้น โอ้โห แซ่บ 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 แซ่บ
ได้เลย